ประตูห้องเช่ามีขวดเหล้าสองขวดเคียงกัน ขวดหนึ่งนั้นเป็นขวดเหล้าขาวและพี่จำได้ดี อีกขวดหนึ่งเป็นขวดเหล้ารีเจนซี แปลกใจนะอะไรกันนี่หน้าห้องเรามีบารันดีไทย หรือใครกันเล่าลืมขวดเหล้าไว้หน้าห้องเธอ พี่เบลอเบลอก็รู้ว่าเธอน่ะก็ทนไม่ไหว ยินเสียงร้องอย่า จะจ๋าละมาจากข้างใน พี่แทบจะกินยาตายโทสามไหวยามใจเหลือเกิน เอ้าแปลกใจ ทำไมเหล้าเค็มละนี่
ทำไมอย่างนั้น
เหล้ายี่ห้อนี้ไม่รู้คนดีได้มาจากไหน พี่อยากจะดวด ให้เหล้าในขวดหมดไป แต่ก็ละต้องมาแปลกใจโทสามไหวเหล้ามีตะกอน ต้องลาห้องเช่าเรื่องมันเศร้าไม่อยากคุยกัน แม่ช่างแสบสันแท้นอนามนละแม่คนจังไร เยี่ยวใส่ขวด ให้พี่ลงกินเข้าไป คิดว่าบารันดีไทยโทสามไหวพี่กินเยี่ยวเธอ